สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้จะมาแนะนำวิธีการเลือกซื้อกล้องมือสอง ซื้อกล้องมือสองต้องดูอะไรบ้าง ต้องรู้อะไรบ้าง ข้อที่1นะครับ เรื่องสภาพบอดี้ รอบๆของตัวกล้อง ก็ประมาณนี้ครับ ดูสภาพภายนอก รอบๆ ด้านข้าง เห็นไหมครับ มีรอยตก มีรอยถลอก มีรอยบุบไหม สีถลอกไหม เห็นไหมครับ บางเครื่องนี่สภาพลุยมาเลย สงครามมาเลยครับ แบบโหใช้งานหนักมากดูจากภายนอก อะไรประมาณนี้ ข้อที่2 เรื่องแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เดิมติดกล้องไหม แบตแท้ไหม หรือว่าเป็นแบตเทียบ ต้องดูเลยครับว่าแบตเสื่อมไหม เก็บไฟอยู่ไหม ถ้าเป็นแบตแท้ก็จะดีมาก แต่ก็ต้องดูด้วยว่าบวมไหม เก็บไฟอยู่หรือเปล่า แต่ถ้าเป็นแบตเทียบ ก็ต้องดูอีกเหมือนกันเลย ว่าเก็บไฟอยู่ไหม บวมไหม เพราะว่ากล้องบางตัวใช้งานมานาน ใช้งานมามาก แบตเดิมอาจจะเสื่อมไปแล้ว เจ้าของก็อาจจะใช้เป็นแบตมือสองมาให้ แต่มันก็มีวิธีการดูครับหนึ่งก็ ถามจากผู้ขายก่อนเลย ว่าแบตเก็บไฟอยู่ไหม ใช่ไหมครับ สองเราแกะออกมาดูได้เลยครับ ดูจากที่แบตนะครับ ถ้าดูอย่างเงี้ยบางทีอาจจะไม่รู้ว่าบวมหรือเปล่า เพื่อนๆก็ต้องลองเอาวางดูแล้วลองหมุนดูครับ ถ้ามันหมุนไม่ไปหมุนแบบฝืดๆ อันนั้นคือแบตไม่บวม แต่ถ้าหมุนแล้วแบบหมุนกิ้งไปเลยนะครับ คือหมุนแบบเป็นลูกข่างไปเลยอะไรอย่างเงี้ย อย่างนั้นถือว่าแบตบวมครับ เพื่อนก็ต้องไปเสียตังค์ซื้อแบตอีกก็ก้อนอีกหลายร้อยบาท แต่ ถ้าเราต่อราคาลงมาอีก อันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องนะครับ หรือเจ้าของเขาลดราคาให้ อ๋อแบตเสื่อมใช่ไหมลดราคาให้ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็อยู่ที่ว่าเรารับได้ไหม แบตใส่กลับ หลักๆไอ้เรื่องของแบตเนี่ยครับ ต้องดูด้วยว่า ตอนถอดแบตออกมาเนี่ย แล้วใส่กลับไปอย่างเงี้ย หรือว่าช่วงที่แบตหมด ใส่กลับไปปุ๊บทุกครั้งที่เปิดเครื่องออกมาครับ เปิดการทำงาน ต้องตั้งเวลาทุกครั้งไหม อย่างตัวเนี้ย ไม่ต้องตั้งเวลาเห็นไหมครับ เมื่อกี้ผมถอดแบตออกมาแล้วผมใส่กลับไป เวลาผมไม่ต้องตั้ง แต่บางเครื่องที่แบตเตอรี่ของเมนบอร์ดนะครับ มันจะมีแบตตัวเล็กๆก้อนกลมๆเหมือนเม็ดกระดุมครับ ถ้าตัวนั้นมันหมด ทุกครั้งที่คุณถอดแบตออกแล้วเอามาชาร์จ แล้วใส่กลับไปใหม่ คุณต้องตั้งเวลาทุกครั้งเลยครับ อันนั้นก็ อยู่ที่เราแล้วว่าเราจะรับได้ไหม มันก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะครับ แต่มันต้องตั้งค่า ที่เราเคยตั้งค่าไว้อะไม่ว่าจะเป็นวันที่ setting ต่างๆ มันจะหายหมดเลย ก็ ลองเลือกดูครับ ข้อที่3นะครับ ช่องมองภาพนี่ช่องมองภาพ นี่ครับ ช่องมองภาพ Viewfinder เวลาเรา ซื้อกล้องใช่ไหมครับ เปิดข้างหน้าออกเลยครับ แล้วมองผ่านช่องนี้ไปครับ ว่ามันมีฝุ่น ไหม มีรา มีฝ้าไหม ช่องมองภาพสะอาดไหม แต่มันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งของกล้องมือสองครับ มันอาจจะมีฝุ่นบ้าง ถ้าเจ้าของเขาดูแลไม่ดี แต่จริงๆมันไม่ควรจะมีครับ ถ้าเราเลือกนะ ถ้าเราเลือกได้ เราควรเลือกที่มันไม่มี หรือถ้ามันดูแล้วมันทำความสะอาดได้ไม่ยาก มีนิดๆหน่อยๆ เราก็อาจจะทำความสะอาด ทำเองใช้ตัวเป่า หรือส่งร้านก็ได้ อันนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณจะยอมรับตรงนั้นได้ไหม เนี่ยครับ มองดู มองไปเลยนะครับ จะเห็นเลยว่า ช่องมันสะอาดไหม และอีกอย่างที่สำคัญคือตัวกระจก ตัวกระจกมีรอยไหม มีฝุ่นติดไหม มันสามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับ หรืออีกอย่างหนึ่งเปิดเอามือเขี่ยขึ้นมาดู มันจะมีกระจกอีกชิ้นหนึ่ง ตัวนั้นนะมีฝุ่นมีราไหม ลองดูให้ดีครับ ศึกษาดูให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปซื้อ ค่อยๆดูครับว่ามันดูยังไงได้บ้าง พยายามปิดไว้ครับ อย่าเปิดทิ้งไว้นานๆ เดี๋ยวฝุ่นมันเข้า ตัวนี้ช่องมองภาพใสมากเลยครับ ข้อที่4นะครับ เกี่ยวกับเรื่องจอภาพที่ผมได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นี่ครับ จอภาพ เสื่อมไหม มีขอบเป็นขอบดำไหม ตัวหนังสือยังคมชัดไหม มีฝุ่นในจอ ภาพนี้ไหม เพราะว่า จอถ้ามันเสื่อมหรืออะไรเงี้ยครับ เราก็เสีย ถ้าถามว่าเสียค่าจอแพงไหม ถ้าเปลี่ยนมันก็หลายบาทนะครับ บางทีถึงหลักพันกว่าบาท 2,000 กว่าบาท 3,000 กว่าบาท แล้วแต่รุ่น ดูนะครับ ว่ามันเสื่อมมันติดขอบดำไหม อะไรประมาณนี้ครับเนี่ยครับ มีติดขอบดำบ้างไหม มีพิกเซล มีรอยที่จอไหม ติดฟิล์มกันรอยมาหรือยัง อะไรเงี้ยครับ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องจอนะครับ ข้อที่5นะครับ ยางรอบ body ยางรอบ body คืออะไรเนี่ยครับ พวกยางจับต่างๆเลย ยางบางตัวมียางใต้ฐาน body ด้วย ยางปิดช่อง USB เนี่ยเห็นไหมครับ ยังอยู่ครบไหม ขาดไหม เปื่อยไหม ก็ต้องดูอีกครับ ถ้ามันสภาพสมบูรณ์อย่างเงี้ย มันก็โอเคใช่ไหมครับ มันก็ให้เราตัดสินใจได้ง่าย อย่างในช่องปิดแบตตรงนี้หาย แต่มันเป็นช่องเล็กๆนะครับ ผมก็เลยมองว่ามันก็ไม่ได้ค่อยได้สำคัญเท่าไหร่ แต่ถ้าเรารับได้มันก็ไม่มีปัญหาครับ บางตัวนี่ยางหลุดไปแล้ว ไม่มียางไปแล้ว เพราะรถกล้องมันรุ่นเก่าแล้ว เป็นมือสองอะไรเงี้ย มันอาจจะหลุด มันอาจจะเปื่อยได้ เป็นเรื่องปกติ ก็อยู่ที่ว่าเรารับได้ไหม หรือว่าแต่จริงๆแล้วยางมันพวกนี้มันหาซื้อใส่ได้ครับ ราคามันไม่แพงอยู่แล้ว ข้อที่6นะครับ เกี่ยวกับเรื่องแฟลช แฟลชตัวเนี้ยเด้งไหม ถ้ามีเลนส์ลองใส่เลนส์แล้วลองถ่ายดูเลย ลองกดดู อย่างเงี้ยครับ แฟลชเด้ง บางตัวแฟลชไม่เด้งนะครับ บางคนไปซื้อกล้องแล้วลืมเช็ค เช็คทุกอย่างเลย เช็คแล้วแต่ลืมเช็คเรื่องแฟลชนะครับ แฟลชเด้ง เด้งแล้วใช้ได้ไหม อย่างเงี้ยถือว่าใช้ได้นะครับ ต้องลองนะครับ ไม่ลองไม่ได้เลยเกี่ยวกับเรื่องแฟลชเนี่ย เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยถือว่าแฟลชใช้ได้ ไม่มีปัญหาทุกครั้งที่กดเด้ง คงไม่มีใครที่จะต้องมานั่งพกแฟลชไปตลอด แล้วต้องมาใส่ที่หัวกล้อง เพราะแฟลชหัวกล้องนี่มันเอาไปแบบเร่งด่วนหรือแบบถ่ายในที่มืดแบบจำเป็นจริงๆ โดยที่ไม่ได้พกตัวแยกไป เราก็ต้องใช้ที่หัวกล้องนะครับ ชั่วคราวไปก่อน แต่ถ้ามันใช้ไม่ได้ก็ ถือว่าเอาเรื่องเลยเหมือนกันนะ อันนี้ที่ผมคิดว่า ถ้าเพื่อนๆรับได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง ถ้าเน้นถ่ายกลางวันไม่ถ่ายกลางคืน ก็ไม่ใช้ตรงนี้ก็ได้ หรือถ้าใครซ่อมเป็น หรือส่งร้านซ่อมแล้วมันไม่แพง ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยครับ ว่าจะเอาหรือไม่เอากล้องตัวนั้น ข้อที่7นะครับ เกี่ยวกับเรื่องปุ่มกดต่างๆ ปุ่มกดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนู เห็นไหมครับ ขึ้นลง ขึ้นนะครับ ปุ่มต่างๆ ยังใช้งานได้ดีไหม กดติดเลยไหม กดแล้วมันตอบสนองเราเลยไหม อย่างเช่นดูภาพปุ๊บ มันต้องใช้ได้เลย ปุ่มต่างๆนะครับ ปุ่มเลื่อน เลื่อนซ้ายขวา ใช้ได้ไหม อย่างเงี้ย ใช้ได้ปกติไหมครับ อย่างเงี้ย ผลกลับ ปุ่มต้องใช้ได้ทุกปุ่มนะครับ ปุ่มใช้ไม่ได้สักปุ่มหรือ2ปุ่มนี่ถือว่ามันก็เวลาเราจะ control อะไรบางทีบางอย่างมันก็ดูยากไปเลยนะครับ ลองเลือกดูกันให้ดีๆนะครับ ก่อนที่จะซื้อ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องปุ่มกดนะครับ ข้อที่8นะครับ เกี่ยวกับเรื่องชัตเตอร์ ชัตเตอร์มากน้อยแค่ไหน บางทีกล้องมันกดได้เป็นแสนเลยก็มีนะครับ แต่ถ้าเราซื้อผมก็อยากแนะนำว่าให้เลือกชัตเตอร์ที่มันน้อยๆ ไม่เกินหมื่น ไม่เกิน20,000 ไม่เกิน30,000 หรือไม่เกิน50,000 เกิน50,000นี่ก็ถือว่าเยอะแล้ว แต่มันก็อยู่ที่เราอีกแล้วครับบางทีเรารับได้อะเพราะเราไม่ได้แบบเอาไปรัวอะไรมากเอาไปใช้แค่เป็นตัวสำรอง เป็นกล้องสำรองอะไรเงี้ยหรือบางคนแบบ เฮ้ยราคาใช้ได้ ชัตเตอร์ 50,000 ก็จริงหรือชัตเตอร์ 60,000 ก็จริงแต่ราคามัน เรารับได้เราเฮ้ยโอเคเลยไม่แพง บางตัวชัตเตอร์ ยิ่งน้อยยิ่งราคาสูง เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับถ้าชัตเตอร์เยอะราคามันก็จะ drop ลงมา ข้อ 9 นะครับ ถ้าเราซื้อ body แล้วเขามีเลนส์แถมให้ก็ดีไป แต่ถ้าไม่มีเราควรจะเอาเลนส์ไปลองด้วยนะครับ เพราะว่าบางทีดูแค่ body อย่างเดียวไม่ได้หาเลนส์ไปลองด้วยครับจะได้ลองถ่ายลองอะไรด้วยแต่ถ้ามีเลนส์แถมมาให้ อย่าลืมดูด้วยนะครับว่าเลนส์มีรามีฝ้าไหม ชิ้นหน้าเลนส์ชิ้นหลังเลนส์มีรอยขีดรอยข่วนไหม ต้องดูนะครับเพราะว่าบางที ถ้ามีรามีฝ้าบางครั้งมันอาจจะไม่มีผลต่อภาพ แต่ถ้ามีมากมันก็ต้องมีอยู่แล้วครับอาจจะทำให้ภาพดูสีจางลงมาภาพ drop ลงมา หรือถ่ายในที่แสงน้อยๆไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยครับ ก็เกี่ยวกับเรื่องเลนส์เลยเราก็ต้องเช็คดูให้ดี ดูก่อน ยิ่งเลนส์ถ้ามีรามีฝ้าเยอะ มันก็ทำให้ราคาถูกลงมาอีกอันนั้นก็เป็นอยู่ที่เราต่อรองกับผู้ขายอยู่แล้ว แต่ถ้าจะซื้อ ควรเช็คให้ดีก่อนครับเอามาดูเอามาส่องดูมีรามีฝ้าไหมแบบที่ผมบอกไปเลย เลนส์มีรอยขีดข่วนไหม ถ้ามีหรือมีตำหนิเยอะอันนี้เราก็คุยกับคนขายได้อีก ข้อที่10นะครับ อุปกรณ์ที่แถมให้มากับ body มีอะไรมาให้บ้าง อย่างน้อยเราต้องศึกษาก่อนนะครับว่ามันมีอะไรแถมมาให้บ้าง 1 สายชาร์จ ตัวแท่นชาร์จอย่างเงี้ย บางเจ้าเขาไม่เป็นสายชาร์จแต่เขาเป็นเหมือนกับตัวเสียบ มีขาออกมาตรงนี้ให้เลยอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง ดูว่าแท่นชาร์จแท้ไหมหรือว่าเทียมเนี่ยของแท้ หรือว่าเทียม ถ้าได้ของแท้ก็จะดีบ้าง และอีกอย่างหนึ่งสายคล้อง สายคล้องคออย่างเงี้ย มีมาให้ไหมถ้าไม่มีเราก็ต้องถืออย่างเดียวมันก็ค่อนข้างเสี่ยงใช่ไหมครับบางครั้งมันอาจจะหลุดมือได้ มีสายคล้องก็ดีหน่อย ถ้าไม่มีเราก็ต้องไปหาซื้อก็ต้องเปลืองเงินอีกอะไรอย่างเงี้ย มีกระเป๋าแถมให้ไหม กระเป๋าใช่ไหมครับนี่มีกระเป๋าให้ไหม ถ้ามีก็ดีเราก็ไม่ต้องไปหาซื้อเลยครบเลยเหมือนกับใช้งานได้เลยอะไรเงี้ยครับ มีเลนส์ด้วยไหมอะไรเงี้ยศึกษาด้วยดีว่า กล้องรุ่นเนี้ยมันมีอะไรมาให้บ้างแท่นชาร์จเป็นแบบไหน เป็นแท้หรือเทียม ข้อที่11นะครับช่องใส่เมมอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ช่องใส่เมม นี่ ช่องใส่เมมใช้ได้ไหม อย่าคิดว่าสภาพภายนอกดูดีดูสวยงามแล้วช่องใส่เมมใช้ได้นะครับ บางตัวสภาพสวยจริง แต่ช่องใส่เมมใช้ไม่ได้ก็มีครับ คือใส่เมมแล้วมันไม่อ่านเมมขึ้นหน้าจอเลย ว่าไม่อ่านเมม หรือใส่เมมแล้วลองถ่ายภาพมันก็เซฟภาพไม่ได้ อะไรอย่างนี้ อันนี้ต้องระวังเลย อันนี้เป็นปัญหาที่ตัวเมนบอร์ดเลยนะครับ ถ้าเขามีเมมให้ก็ดี แต่ถ้าเขาไม่มีเมมให้ เราหาเมมไปลองด้วยครับ ติดเมมไปด้วย ศึกษาก่อนว่ากล้องที่เราซื้อใช้เมมแบบไหน ใช้เมมรุ่นไหน หาเอาไปลองด้วยครับ ถ้าได้กล้องมาถึงบ้านแล้ว ช่องใส่เมมใช้ไม่ได้นี่ปัญหาใหญ่เลยนะครับ บางตัวอาจจะต้องขายทิ้งเลยก็มีทำเป็นอะไรเลยก็มีนะครับ ลองดูให้ดี มาถึงข้อที่ 12 ครับ ข้อสุดท้าย ที่ต้อง พูดกันเลย ในการซื้อไม่ว่าจะซื้อทางออนไลน์ หรือซื้อการนัดรับ ถ้าซื้อทางออนไลน์ต้องดูให้ดีนะครับ ระวังมิจฉาชีพ บางมิจฉาชีพมีกล้องมีของพร้อมทุกอย่าง ถ่ายรูปพร้อมวิดีโอคอลให้ พร้อมทุกอย่างเลย พร้อมแม้กระทั่งให้บัตรประชาชน พอเราตกลงซื้อขายกันปุ๊บ โอนเงินปุ๊บ บล็อกทันทีเลยครับ ไม่ส่งของก็มี ทั้งที่เขามีของมีอะไรนะ ทุกอย่างเลย สามารถวิดีโอคอลดูได้เห็นหน้ากันอย่างนี้เลย อ๋อโอเคมีของจริงนู่นนี่นั่นเช็คการใช้งาน วิดีโอคอลได้เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนคนขายปกติเลย พอถึงโอนตังเสร็จปุ๊บ บล็อกเลยก็มีนะครับ อันนี้ซื้อขายออนไลน์ต้องระวังเลย ศึกษาดูให้ดีก่อนนะครับ ลองเช็คเครดิตผู้ขายคนนั้นก่อน เครดิตมีไหม ถ้าเราโอนตังไปแล้วเราจะมั่นใจได้ไหมว่าเขาจะส่งของให้เราจริงๆ หรือสามารถเก็บปลายทางได้ไหม เก็บปลายทางได้ก็ดีสำหรับผู้ซื้อ แต่บางครั้งมันไม่ดีสำหรับผู้ขายครับ สั่งซื้อกันเรียบร้อยแล้ว ส่งของไปให้แล้ว ผู้ซื้อไม่รับของบ้าง ไปเจอของที่มันใกล้บ้านกว่าหรือถูกกว่า ซื้อของคนใกล้บ้านไปแล้ว และคนที่ส่งไปก็เสียเวลาเสียเที่ยว ก็ต้องศึกษากันให้ดี คุยกันให้ดี ตกลงกันให้ดี แต่ถ้านัดรับได้ก็จะดีมากเลยครับ อย่างน้อยเรานัดรับได้เราเห็นของ ใช่ไหมครับ เราสามารถดูเราสามารถเช็คได้แบบที่ผมบอกมาเลย ตั้งแต่ข้อ1มาเลยจนถึงข้อนี้ คุณสามารถเช็คได้เลย มันสวยไหม มันมีรอยมีตกกระแทกไหม ชัตเตอร์เท่าไหร่ เราคุยกับผู้ขายได้หมดเลยครับ มี accessory อะไรมาให้บ้าง ของแถมมีอะไรให้บ้าง ประมาณนี้ หรือบางเจ้าอาจจะไม่มีของแถมให้ ก็อยู่ที่เราตกลงอีก มันก็เกี่ยวกับเรื่องราคาอยู่แล้วครับ แต่นัดรับอ่ะมันดีอย่างหนึ่งคือเราได้เห็นของ เราได้ test ของทุกอย่างเลย เราได้รู้ด้วยว่า กล้องตัวนั้นสภาพเป็นยังไงเหมือนในรูปถ่ายที่เขาลง ขายไหมอะไรเงี้ย และที่สำคัญนะครับในการนัดรับ นัดในที่ที่แบบ มีผู้คน อย่านัดไปที่เปี่ยวที่มืด มีมิจฉาชีพเหมือนกันนะครับที่คอยจะดักจะปล้นจะจี้เราต้องระวังเลยบางทีเขารู้ไง ว่าเราต้องพกเงินสดไปหรือใช้โอนอย่างเงี้ย ต้องระวังเลยนะครับ นัดตามห้างได้ก็ดีตามปั๊มตามอะไรที่มันมีคนมีแบบคนเดินไปมาเห็นกันง่ายๆมันค่อนข้างปลอดภัย อย่าไปนัดในที่เปี่ยวหรือที่แบบเจอกันแค่2คน3คนนะครับ ระวังยุคนี้แล้วมันอันตรายมากๆก็ ประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง การซื้อกล้องมือสองโดยรวมนะครับที่ผมสรุปมาให้เบื้องต้นก็ ถ้าใครถูกใจกับสินค้าตัวนั้น ไม่ว่าจะเป็นร่องรอยยางอะไรไม่ครบคือสภาพไม่ได้สวยอะไรเงี้ยถ้าใครรับได้อันนั้นก็ว่ากันอีกเรื่องหนึ่งบางคนเห็นราคาแล้วเฮ้ยโอเคเลย เราถูกใจกล้องตัวนี้ถึงสภาพจะไม่สวยแต่ราคามันถูกมันใช้งานได้จริงบางคนเขาก็ซื้อแต่ถ้าบางคนแบบ ไหนๆซื้อแล้วอะกล้องมือสองอยากได้ที่มันสวยๆไม่มีรอยแบบอย่างน้อยเราควักออกมามันก็ดูสวยดูเท่ ใช้งานแล้วอุ่นใจว่ากล้องมันใช้ได้ ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่บางตัวไม่ใช่ว่าสภาพสงครามมาใช้ได้ไม่ดีนะครับบางตัวใช้ได้ดีก็มี คือแบบบางตัวนี้สภาพสงครามก็จริงแต่ชัตเตอร์น้อยก็มีเพราะบางทีเจ้าของเดิมใช้ไม่ได้ระมัดระวัง มีกระแทกนู่นนี่มั่งอะไรอย่างเงี้ยวางไม่ได้ระวังก็อาจจะเป็นรอยได้ อันนี้ก็อยู่ที่เจ้าของเขาใช้มาไม่ทันระวังอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีรอย ก็ทำให้เราได้แบบเฮ้ยอย่างน้อยก็ต้องราคาถูกลงอีกหน่อยหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย แต่บางตัวถ้าเราได้แบบสภาพสวย เราก็ยังอุ่นใจได้ว่าเอ้ยเจ้าของเขาคงดูแลมาดีอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าชอบประมาณไหน รับได้เราก็ซื้อ ถ้ารับไม่ได้กับสภาพแล้วราคาด้วยแล้วก็ดูเจ้าอื่น มีให้เลือกอีกเยอะค่อยๆเลือกอย่าเพิ่งรีบ ใจเย็นๆเลือกกล้องมาเอามาใช้กับเรามันอยู่กับเราไปอีกนาน อย่าเพิ่งรีบซื้อครับ ถูกใจค่อยซื้อถ้าราคามันสูงเกินหรือเราไปดูของจริงแล้ว มันมีตำหนิเยอะกว่าที่เราเห็น เราก็คุยกับผู้ขายดีๆครับ ว่าเฮ้ยพี่ราคามันลงได้อีกไหมนู่นนี่นั่นอยู่ที่เราตกลงกับผู้ขายเลย ถ้าผู้ขายเขาโอเคแล้วเราโอเคเราก็ซื้อขายกันได้เลย ลองคุยกันดีๆว่าเอ้ยราคามันพอจะลดได้ไหมหรือถูกใจ คนซื้ออาจจะเพิ่มให้ผู้ขายก็ได้ อันนี้ก็ไม่ว่าครับ แล้วแต่คุณเลย ลองเลือกดู ไม่ต้องรีบนะครับ ค่อยๆเลือก ถามข้อมูลให้ดี เกี่ยวกับกล้องตัวนั้น หรือหาข้อมูลไปให้ดีก่อนที่จะซื้อ เพราะเราต้องรู้ก่อนว่ากล้องที่เราจะใช้อะมันเหมาะกับเราไหม เราเน้นถ่ายอะไร ถ่ายวิดีโอ หรือถ่ายภาพทั่วไป ต้องเลือกดูให้ดี กล้องตัวนั้นมี Wi-Fi ไหม มีหรือไม่มี เราถนัดแบบไหน บางตัวมี Wi-Fi ราคาก็อาจจะสูงขึ้นไปอีก เทคโนโลยีมันใหม่ขึ้นกว่าอะไรเงี้ย บางตัวคนแบบ บางคนใช้แบบเฮ้ยไม่ต้องมี Wi-Fi ก็ได้ เราไปหาเมม Wi-Fi มาใช้ได้ อย่างกล้องตัวนี้ไม่มี Wi-Fi ครับ ผมก็ไปหาซื้อเมม Wi-Fi มาใส่ ก็สามารถใช้ได้แล้ว ส่งรูปเข้ามือถือได้เลย โดยที่ไม่ต้องถอดเมมออกมา อะไรประมาณนี้ แต่มันก็ต้องเสียตังค์เพิ่มขึ้นไปอีก เราตกลงกันดีๆครับกับผู้ขาย ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับเลือกซื้อกล้องมือสองที่ผมแนะนำไปทั้งหมด 12 ข้อ และรายละเอียดคร่าวๆ ก็ขอให้มีความสุขกับการถ่ายภาพ ก็ขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วย แล้วเราจะมารีวิวเลนส์มือหนึ่งและมือสอง รวมทั้งบอดี้ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก
ชิกชิบาโร
ขอบคุณมากครับ
จังกโนดัวบายูเมโนยอลโกวาโกโตชิกชิบาดาอันดาโกวาโกจังกโนดัวบายู